ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
หลายเรื่องสี่เรื่องใช่ไหมคะอันนี้เป็นเป็นเรื่องเป็นเป็นเรื่องที่สี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วแบบก็ต้องเจอนางองค์นางเอกเยอะอย่างเงี้ยสนิทกับนางเอกคนไหนเป็นพิเศษไหมคะ
เอออันนี้อยาก
ก็สนิทกับทุกคนนะครับ เพราะว่าที่เล่นมาก็ดีทุกคนเลยครับ
อืมที่สุด
เอาสนิทใครบ้างคะ
ที่สุดที่สุด
สนิทที่สุดเลย
ที่สุดเลยเหรอก็คงเป็นเอมี่ครับเพราะอยู่ค่ายเดียวกัน
เลยสนิท
เอมี่กลิ่น
เอมี่กลิ่นประทุมนะครับ
แล้วอยากรู้ไหมคะว่าเอมี่นี่เขาคิดกับฟานยังไงบ้าง
อุ้ย
อันนี้ไม่ไม่ค่อยอยากรู้เท่าไหร่นะ
ไม่เป็นไรฟาไม่อยากรู้น็อตอยากรู้อ่า
แต่พี่อยากรู้ซะแล้วสิอ่ะเรามีอีก
ไปฟังเอมี่พูดถึงฟานดีกว่า
อ่า
ดีเหมือนกันไหนไหนเรา
เหมือนกันค่ะ
ฟานเขาจะมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งคือเขาสามารถนอนได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าอากาศจะร้อนหรือคนจะเยอะหรืออะไรเขานอนได้ตลอดเขาจะมีอย่างหนึ่งจะเป็นคน ไม่ชอบสระหัว
ไม่ชอบสระหัว
ผม
พี่ๆเขาก็ชอบล้อเขาจะมาแล้วแล้วเวลาไดผมอ่ะมันก็จะมันๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่อยากจะมาเท่าไหร่
เฮ้ ย
ไม่อยากจะมาเท่าไหร่
เขาจะเป็นคนที่ชอบหลงทาง หรือว่ารถเสียหรืออะไรประมาณนี้แหละ คือแบบว่า ฟานอยู่ไหนแล้วเอ้ยพี่ผมไม่รู้เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบอ่านป้ายไม่ออกป้ายภาษาไทยเขาอ่านไม่ได้ ก็เลยหลังๆเขาก็จะเริ่มมาแท็กซี่บ้างมานี่บ้าง แล้วก็ดิฉันเนี่ยค่ะ ก็จะต้องรับหน้าที่ไปส่งเขาที่บ้าน ก็ขอฝากคำอวยพรไปถึงฟานแล้วกันนะคะ ขอให้หล่อๆงานเข้ามาเยอะๆ มีคนหลงคนรักตลอดนะคะ แล้วก็อยู่ในวงการแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
โอ้โห มาลูบั
คร บ
มาตบหัวและลูบหลังเราตอนท้าย
ได้ ตกอย่างแรงเลยนะ
แต่ที่เอมมี่เขาบอกมาว่าแบบเออฟานชอบไปอาศัยรถเขาเนี่ยซีฝากถามว่าทำไมต้องเป็นรถเอมมี่
อืม
นั่นน่ะสิ
ด้วย
ก็บางทีผมช่วงนี้น้ำมันมันแพงนะครับ
ช่วยชาติอยู่
ไม่แล้วคือยังไงเอมี่ใจดีเหรอคะ ถึงต้องติดรถเอมี่ไปตลอดเลย อยู่บ้านทางเดียวกันหรือยังไง
คือ บ้านทางเดียวกันครับ คือเขาจะผ่านตลอดครับก็เลย
อ๋อแต่พี่ผ่านได้นะ
มันมากไปไงกิ๊กมันมากไป
แต่ว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเลยเนี่ยก็คือเรื่องทำไมไม่สระผม
อ๋อ
แล้วเวลาที่มีคนมาทักว่าหัวเหม็นอย่างเงี้ยฟานรู้สึกยังไงอะคะ
เออ
หัวผมไม่เหม็นหรอกครับ
อ้าว
เพื่อเป็นการตัดปัญหาเลย
อ่า
แทนคนดูก็แล้วกันคนดูคงจะสงสัยเดี๋ยวพิสูจน์เอง
อ่า
ไม่เหม็น
ขอดมบ้างได้ไหมขอดมบ้างได้ไหมขอดมบ้างขอดมครับพี่ขอดม
ไม่ได้กินยังอะ
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ